ห้ามขอสามตัวนะ มีการหันมาบอกห้ามขอสามตัวมีการหันมาบอก นะห้ามขอสามตัวนะโดนนะ
หยิบที่แรกได้9หยิบที่สองได้8 8 9
เอาเลย เอาแล้ว เอาแล้วหาเรื่องเสียใจ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
หาเรื่องเสียใจแล้วเนี่ย
หยิบที่แรกขึ้นมาได้9เล่มหยิบที่สองขึ้นมาได้8เล่ม
เออ
ก็เอาคืนไป1 8 9 8 1
เอาแล้ว
หรือจะเป็น980ก็ได้นะเพราะมันเอาคืนไป1 1กับ0ก็ได้ ถ้า3ตัวเล่น981นะ
เออเอาแล้ว
ถ้า2ตัวให้เล่น8ให้เล่น98
เออ ไหนอ่ะ ไอ้คุยว่าไงล่ะ ผ่านหนาวผ่านร้อนอะไรแบบขายของมา ขายก๋วยเตี๋ยว เขาลำบากเขาว่าเลี้ยงลูกในลำบากเนี่ย
ไม่หรอก อะไรแต่เช้าเลยอะเช้าอยู่หรอก ไม่ได้ละ เอ๊ะมีอะไรจะบอกเมื่อวานลูกชายเราคนเล็กเว้ย เขาไปอุทยานฤาษีอะที่สุพรรณอะเอารถคันนี้ไป เขาไปอุทยานฤาษีอะที่สุพรรณอะเอารถคันนี้ไป โหนี่หน้าเราโทรไปไม่รับสายเลยอะโห แล้วก็ว่ามันผิดปกติทำไมโทรไปไม่รับสายวะ
เฮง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 
ไปคนเดียวไปสั่ง